สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวหน้าจรอย CATซิ่งนะคะ อยู่กับเจ๊พึ่งเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือเจ้า จอห์นเดียร์คันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ตั้งแต่เอามาเจ๊พึ่งยังไม่เคยได้ถ่ายลงเลยนะ แต่ครั้งนี้ นี่นี่นี่โอเคแค่พอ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 ให้หนูได้นั่งถ่ายตรงนี้เลย <laughs> นี่ มาแล้วมาแล้ว รถไถ เขาเรียกว่าอะไรจอห์นเดียห้าสี่ศูนย์สามเหรอทุกคน อือฮะ เราก็อ่านเอาตามนั้นนะคะแรงไหมพี่หนึ่ง
ไม่รู้
แรงเหรอ พี่ชายไม่ได้ขับไม่ต้องมาบอกว่าไม่รู้เขาถามคนขับ พี่ชายมีการอยากตอบอีกว่าไม่รู้ เอ๊ะพี่ชายนี่
ผมมีส่วนร่วมบ้าง
นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า พี่หนึ่งของเรานะคะหรือว่าเฮียหนึ่งของใครหลายๆคน นี่จะทำอะไร เราจะเป็นผู้ชมที่ดีนะคะแล้วก็อาจจะพูดไปแล้วก็คุยไปให้เอ่อพี่หนึ่งรำคาญ หูนะคะทุกคนคะ อืม ก็เอาจริงๆก็จะเพิ่งก็ไม่ค่อยรู้นะเรื่อง
ตามขึ้นมา
อะไรเรื่องรถเรื่องอะไรแบบเงี้ยไม่ต้องถามนะคะทุกคนรู้นะคะ เอฟ ซี ทุกคนรู้ว่าเจ๊พึ่งไม่รู้เอ
ตามไปตามมาโอ้ยมาจอดอยู่อูนี่เอง
อ นี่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 
อาจารย์หนึ่งของเรานี่
อุตส่าห์นี้
เอารถไถ
อุตส่าห์หนีมานี่ยังตามมาอีก
อ๋อ
เอารถไถหนีผมมาได้ไงอาจารย์หนึ่ง อาจารย์รถเป็นไรอ่ะ
มีการตามหากัน
อาจารย์หนึ่ง
เขาเป็นรถไถครับ
เป็นรถไถ
ครับผมเข้าใจอยู่เขาเป็นรถไถแหม
แล้วก็ฝากก้อนหน่อยครับ
ไม่น่าเลยมุกนี้
อ้าย
ได้ไงมุกเนี้ย
มันก็เป็นรถไถ โอ
เออมันจะไปเป็น
้ยดอ
นี่เจ๊พึ่งก็อีกแหละ
แม่หยัง
มันคงไม่เป็นรถถังหรอกมันก็เป็นแต่รถ
เอา เพราะว่าถ้าถามหนูหนูก็จะบอกว่ามันก็เป็นรถไถเพราะหนูเป็นคนที่บ่หูอหย่างเกี่ยวกับรถเลย
ตักแยงคนนิสัยเหมือนกัน
ฮะ
ตายเลย
สั่งเอา
ตายแล้วแต่ ถ้าถ้าถ้าถามคนสิบคนเจอคำตอบอย่างเงี้ยผมตายเลยอย่างเงี้ย
โอ้ย
เป็นไรทำไร
เนี่ย
ทำไรอาจารย์หนึ่ง นี่แหละ
ตอก
นี่แหละเวลาผมถามอะไรก็ไม่ค่อยอยากตอบนี่แหละ
ก็ให้คิดเองเออเองมั่งดิเนาะพี่หนึ่งอี
โอ้
เราเรามีคำว่าเนาะแล้วนะ
เออ หนึ่ง
อืม
ครับ
หูหนวกหรือไง หูหนวกว่ะ ถามไม่ค่อยอยากตอบ
ก็ให้
รถมันเป็นอะไร อย่าบอกนะว่าเป็นรถไถ ไม่เอานะคำตอบนี่นะ เออ
เออรถป่วย
เอา ช่างน้องบอกว่ารถป่วย
พี่น้องบอกว่ารถป่วยค่ะทุกคน โอ้
ทำไรนะเอาตัวไหนไปออก ไหน
ไม่เขาไม่บอก
จัด โชว์หน่อย
เขาไม่คุย
นี่แหละคนยิงในศักดิ์ศรีนี่พอแต่ เขาไม่เอาไปทำผัวนี่แหละ
เอออึบ
นี่เวลาพูดถูกใจก็หัวเราะ
มันเกี่ยวกันด้วยเหรอฮะ
เออเกี่ยวดิ
เกี่ยวด้วยเหรอพี่หนึ่ง
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ไม่คิดเหรอว่าฉันก็อยากเลือกมั่งอะ
เอ
ฮะ
อจานหนึ่งเลือกไม่ได้ดอกหมดแค่นี้แหละ
ฮะพี่หนึ่งเนาะ
ดันเป็นแต่ดิน
โอ้ย
ดันเป็นแต่ดินกับไถนา
โอ้ยเนาะ
เวลาให้ไปดันอย่างอื่นดันไม่เป็นหรอก
นี่ฮาวา
นี่
บังอาจ
ใช่ไหม
บังอาจดูถูก
นี่
ถ้าดูผิดก็คงไม่ใช่
เด็กบอกว่า
เฮ้ย พี่หนึ่งกำลังใช้ส
เมื่อ เมื่อวานไอไอตอนไอตอนที่รถเสียนั้นใส่เบอร์เก้า
ติใช้ความคิดอยู่นะว่าจะใส่ตัวเองใส่อันไหนก่อนพี่หนึ่งอย่าอย่าหลงกันนะพี่หนึ่งนะ
อันนี้อันนี้พอมาจอดอู่ใส่เบอร์สิบ
พี่หนึ่งอย่าหลงกันนะพี่หนึ่งนะ เออ มีเวลาอีกครึ่งวันพี่หนึ่ง ไหว
ดูสิครับ
อ้าว
เดี๋ยวกินล็อกชั่นก่อน
นี่ครับ ตัวนี้มันหักก็เลยไปซื้อมาใส่ใหม่ครับ
แต่พี่แจ็คซื้อมาให้ใหม่แล้วนะแต่พี่หนึ่งไม่รู้เหรอว่าพี่แจ็คเอานี้มา
รู้
แล้วก็
ลองเอามาเทียบแล้วมันยาวยาวกว่าตัวเก่าตั้งเยอะอันนี้มันขันเก้าสิบแล้วนะเนี่ย
ตัวนี้นะครับ
อ๋อ
ก็ ตอน รถมันแรงตอน
อ๋อจะเอาให้สั้นเท่าไอ้เขียวตัวเขียวตัวนั้นนะ
ตอนไปเบิกของก็เอาของเก่าไปเทียบแล้วล่ะ
โอ้ แต่มันไม่มี
ใช่
อ๋อ
มันก็มีแต่ตัวยาวของ
ก็เลยก็เลยว่าจะเอาตัวใหม่มาแล้วเอามาแปลงให้มันสั้นเท่าตัวเก่า
ใช่
แต่พี่หนึ่งบอกว่าไม่เอาตัวใหม่ไม่อยากได้เอาตัวเก่าไปแปลงให้มันเป็นของใหม่ใช้ได้
นี่เลย
อ๋อ อ่ะงงไหมพี่น้องงงไหม ถ้างงก็คือย้อนกลับไปเอ่อตอนใหม่นะคะแล้วก็ฟังมาใหม่
อืม
เพราะว่าเจ๊พึ่งก็อธิบายซ้ำไม่ได้ค่ะเพราะไม่รู้เหมือนกัน
อย่างนี้เลย
อืมเนาะ
ของใหม่ไม่เอาเอาแต่ของเก่า
โอ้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  เออ พี่หนึ่งของเราประยุกต์ไปได้ค่ะประยุกต์ประยุกต์ไปเรื่อยค่ะ เอาสิเอาละสิ วันนี้จานจรอยไปเก็บงาน
ก็เสร็จยัง
เย้
เยอะ
น่าจะอีกสักสองชั่วโมงอยู่จ้ะ งานที่เมื่อวานทำค้างไว้นะคะทุกคนค่ะถ้าทุกคนไม่รู้ว่าหัวหน้าจอยทำอะไรก็ย้อนกลับไปดูคลิปของเมื่อวานได้นะจ๊ะทุกคนเอาเป็นว่าตอนนี้หัวหน้าก็อยู่ที่สายโทรหกนะคะไปขุด เขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆคล้ายๆคลองนั่นแหละโคกหนองนานั่นแหละ เอาเป็นว่า
เป็นหนึ่งเอาไป
เจ๊พึ่งไม่ได้ ไม่ได้ตามไปนะอยู่กับอยู่กับเจ้าเอ็กซ์อยู่กับพี่เนตรค่ะเขาตามกันไปเจ๊พึ่งไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าวันนี้มีภารกิจต้องส่งบัญชี นั่นเอาตัวเลขมาส่งเฮียแล้วนะทุกคน เราก็ค่อยมาถามดูแล้วกันว่าเขาจะได้เงินกันคนละเท่าไหร่เท่าไหร่เพราะว่าเจะเพิ่งไม่ได้คิดเงินให้เขานะ แค่ทำตัวเลขมาส่งเฮียเฉยๆ งานสะจ้างานสะสะสายโทรสิบสองนะจ๊ะ
รถแรงแรงซิจนขาดหมด้เลย
โอ
ต้องถอดไปเชื่อมใหม่
โอ้ อันนั้นอันนั้นที่เขาใส่มาให้ใหม่เหรอพี่หนึ่ง
ใช่
ที่ที่ตอนเอามาส่งอะนะ ว่าทำไมมันหักเร็วแท้
มันมันมีรอยร้าวเก่าเดิมอยู่
อ้าว แสดงว่าเอาของมือสองมาใส่ให้เองแล้วอะ
ก็ของเดิมๆของรถแหละแต่แต่มันมีรอยร้าวเก่า
นอ โอ้ เป็นอย่างนั้น
ก็คันเวียเจ๊ เรื่องงานครับเสมอเจ๊
อุ้ยแต่มันก็ใกล้เคียงอยู่ พี่หนึ่งก็คงจะวัด อ้าว
ของหนัก
อือฮึ โอ้
เอาว่างไหมครับช่วยขันนะครับ
ไม่ใช่ไก่
ได้
ไม่ใช่ไก่ครับ
คนละทีแล้วค่ะ คนละทีแล้ว อ่ะ คนละทีแล้วค่ะ
นี่แหละเวลา
อืม
ผมถามอะไรก็
อ่า
ตอบให้มันตรงประเด็นหน่อย
เออ จบเกมค่ะ จบข่าว
เอาเอารถไถหนีผมมาได้ไงอาจารย์หนึ่ง
โอ้
อาจารย์รถเป็นไรอ่ะ
ดูสิ
อุตส่าห์นี้แล้วยังตามหา
ดูสิ ดู ดู
ขาผมเข้าใจ
อันนี้ชายบ้านนานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ชายบ้านนาด้วยนะคะ ในช่องหัวหน้าอ๋อช่อง YouTube หัวหน้าเอ่อ
เอา ตะไคร้นี่แก้โควิดได้นะครับ
ชายชายโควิด
ใช่เอาตะไคร้มาต้มกับขิงครับ
อืม ค่ะ
ต้มแล้วก็กินจิบทุกวันทุกวันแก้โควิด
ค่ะ ค่ะ ลองดูเนาะอืม อืม
หรือหรือไม่ปลาจะโรย
ไหว
ก็เป็นแมคโคร ไม่ใช่รถถัง ป้าป้าจะโรยเป็นเรา แมคโครไม่ใช่รถถัง
ผมเป็นแมคโครใช่ไหม
นั่นแหละมันเป็นแมคโครมันไม่ใช่รถถัง
โอ้
นี่แหละเวลาผมถามอะไรก็ไม่ค่อยอยากตอบ
แต่ล้อใหญ่มากเลยนะทุกคนเนี่ยล้อใหญ่มากเลย เดี๋ยว
อนุเวียนเมียนปินเมียน
เดี๋ยวให้พื้นที่โล่งๆก่อนเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะขอขอเฮียหนึ่งขึ้น
โอ้
สักแป๊บหนึ่งว่าลักษณะมันจะคล้ายๆกับเอ่อเจ้าคูโบต้าไหมเนาะ เอ
ขับยากกว่านิดนึง
ไม่นิดอ่ะหนูหนูไม่ว่านิดนะหนูไม่นิดเลยพี่หนึ่ง หนูไม่เชื่อหรอก
นั่นแหละขับง่ายกว่า
อ่า แต่หนูก็แค่ลองแค่แค่จะลองดูเฉยๆหนูไม่เอาเป็นกิจลักษณะหรอกแค่คูโบต้าคันนั้นก็โอ้โห มีเหนื่อยเหมือนกันน่าน่ะนะ ไม่ใช่ธรรมดา
ตอนขับก็เหนื่อยแล้ว เสียมากก็ยิ่งเหนื่อย
ตอนเสียยิ่งเหนื่อยใช่ป่ะ
ใช่
โอ้โห แต่ละ จังหวะเครื่องอะไรมันโอเคใช่ไหมพี่หนึ่ง
ก็น้ำปกติน้ำมันเครื่องก็
ถือว่าดีเลยแหละใช่ป่ะ
ใช่
ว้าว
ทำงานร้อนอากาศร้อนทั้งวัน
ก็โอเคใช่ไหม
ใช่
นี่จอห์นเดีย สีเขียวนะคะทุกคน คันนี้เราจะต้องได้เจอกันสักครั้งนะจ๊ะ บอกไว้เลย เราจะต้องได้เจอกับเธออีกสักครั้งแน่นอนเลย
เดี๋ยวไปดูตอนโรงงานสั่ง
เนาะ เอาอ่ะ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 เดี๋ยวหนูจะขอลองดูสักนิดหนึ่งเนาะ เจ้าจอห์นเดียที่รักเฮ้ย อ่ะ โอ้โห
เองแบบพาเก
รู้หลา
เลงโจลใช่ป่ะแช่
รู้หลา <laughs> รู้หลาเลยอ่ะทุกคนดูสิ
เลงโจลใช่ป่ะแช่เลย
นี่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 ดูสิดูสิ ดูนี่ ถ่ายแล้วก็มานั่งดูคลิปของตัวเองก่อน เพื่อ
คิดว่าจะใส่หัวข้อ
จะใส่หัวข้ออะไร
ใช่
โอ้ย
พอดูปุ๊บมันก็จะ memory ไว้ว่าเออไป
ฉันจะ
เออ
ใส่อะไร
ใช่
แล้วถึงจะโหลดลงเป็นคลิปได้
เป็นคลิปใช่
อ่า นี่คือ
เออ
ความสามารถพิเศษนะคะทุกคน
อืม
ลอกเลียนแบบได้และไม่ลอกเลียนแบบก็ได้
นั่น เออ
โอ้โอเคค่ะทุกคน
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยมาดูตอนที่ พี่หนึ่งประกอบเสร็จแล้วนะว่าจะอะไรยังไง เออโอเค คลิปแรกสำหรับเจ้าจอห์นเดีย จอห์นเดียที่รักนี่ เพราะว่าเดียวนี่ ก็โอเคนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
จอห์นเดียแปลว่ากวาง